ผมอยู่หาดใหญ่มา 22 ปีเพิ่งมาเจอชาเย็นที่แบบโอ้โหอร่อยแบบแสงออกจากปาก ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่เชื่อครับผมเพราะว่ามีเพื่อนเนี่ยมาบอกว่าเอ้ยร้านนี้อร่อย ผมก็ลองมากินดูวันนี้ขอถ่ายเล็กๆน้อยๆครับผมนี่แล้วดูโอ้โหชาอย่างเข้มฮะเขาคือพิถีพิถันมากเลยครับผมคือทำแก้วต่อแก้วนะแรกก็จะมาครั้งก่อนแล้วแต่คนเยอะมากเลยคนรอร้านเนี่ยเกือบแบบ30
ตอน
คิวได้มั้งแล้วบังเอิญวันนี้ผมมาผมก็เลยขอถ่ายสักหน่อยครับเขาไม่ได้จ่ายนะอยากรีวิวเองล้วนๆเพราะอร่อยจริงและนี่คือร้านดังเถื่อนครับผมตอนดื่มเข้าไปเนี่ยคือกลิ่นของชาเนี่ยมันตบจมูกขึ้นมาเลยเรียกว่าตาสว่างกันเลยทีเดียวฮะชอบหวานน้อยก็สามารถสั่งแม่ค้าได้นะนี่แล้วผมสั่งหวานปกติมาคือว่าโอ้โหแจ่มแมวเลยฮะผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยให้ทายว่าราคาเท่าไหร่เอ้ยหลักร้อยแน่เลยพี่ไม่ครับ35 บาทครับใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดครับ35โอ้โหไม่กู
บอกเลยว่าได้มีตัดขาบ้างอาทีนี้
ใครหาร้านไม่เจอเนี่ยเลยหมื่นม้าชาชักข้างๆคีฝั่งตรงนู้นเนี่ยเป็นโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยนะครับใครตื่นมาเช้าๆต้องทำงานเนี่ยชาเย็นสักแก้วถือว่าโอเคเลยนี่คือร้านดังเถื่อนครับ
และ